สวนผลไม้ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้พาชมสวนผลไม้ นะคะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ เนื้อที่1ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ติดถนนคอนกรีต1ไร่ราคาขายอยู่ที่3 ล้านบาทค่ะ วิวภูเขาหน้าหลังเลยนะคะ ได้วิวภูเขาทุ่งนาค่ะ นี่นะภูเขาด้านนี้ด้วยนะคะ ได้วิวเขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแผนกล้องให้ชมนะคะ ผลไม้ในพื้นที่มีทั้งมังคุดมะพร้าวน้ำหอมทุเรียนค่ะ เนื้อที่1ไร่หน้ากว้าง35เมตร ด้านข้างยาวลึกลงไป40เมตรโดยประมาณค่ะ นี่นะคะวิวภูเขา สวยมากๆเลยค่ะ ในรูปอาจจะมองดูไกลนะคะ แต่มายืนอยู่ที่แปลงที่ดินค่ะ วิวเขาชิดตามากๆเลยค่ะ บรรยากาศวิวภูเขาทุ่งนาค่ะ แปลงที่ดินของเราเริ่มจาก ตรงนี้ค่ะ แนวรั้วนะคะ แนวรั้ว ลึกลงไป40เมตร ส่วนด้านหน้าค่ะ35เมตร เข้ามาจากถนนหลักนะคะ ถนนเขาทุเรียนนครนายกเพียง300เมตรเท่านั้นเองค่ะ ไปเมืองนครนายก6กิโลเมตร ไปอ่างเก็บน้ำห้วยปือ อ่างเก็บน้ำทรายทองระยะ 6-7 กิโลเมตร มาจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโลเมตรค่ะ ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ 0910096124 และ 0910139988 ติดถนนสาธารณะนะคะ ถนนคอนกรีตนี้ค่ะ หน้ากว้างประมาณ 35 ก็จะได้อยู่ตรงต้นมะพร้าวนี่ค่ะ ต้นมะพร้าว นี่นะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ พร้อมปลูกบ้านในพื้นที่ก็ยังมีบ่อน้ำเล็กๆ1บ่อค่ะ ไม่ลึกมากนะคะ ไว้สำหรับทำเกษตร ค่ะเงาะโรงเรียน ทุเรียนก็ให้ผลผลิตแล้ว แล้วก็มังคุดมะม่วงค่ะ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ยังมีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมบริเวณในสวนกันค่ะ พร้อมภาพมุมสูงค่ะ ไปชมกันนะคะ นี่นะคะ อยู่ในบริเวณสวนค่ะ ผลไม้เต็มพื้นที่เลยนะคะ อาจจะดูรกหน่อยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ นครนายกอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มองจากแปลงที่ดินนะคะของเราค่ะ นี่ภูเขาค่ะ ภูเขาเต็มตาเลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นภาพมุมสูงก็เห็นภูเขานะคะ ปลูกบ้านชั้นเดียวก็มองเห็นวิวเขาแล้วค่ะ ที่แทบจะไม่ต้องถมเลยนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำเล็กๆ1บ่อภายในพื้นที่ค่ะ มังคุดมีประมาณ 6-7 ต้นนะคะ นี่มังคุดนะคะ ให้ผลผลิตแล้วค่ะ แล้วก็มีทุเรียนค่ะ มะม่วง สะเดาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามนัดชมค่ะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 ค่ะ 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ มีต้นทุเรียนค่ะ เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไม่เปี่ยว ที่สำคัญเข้าจากถนนหลัก ถนนเขาทุเรียนนครนายกเพียง 300 เมตร ไปอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ แหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ค่ะ เพียง 6 กิโลเมตรค่ะ มาจากเมืองนครนายก 7 กิโลเมตร และจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 80 กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศภายในสวนค่ะ หน้ากว้าง 35 เมตรนะคะ ส่วนด้านข้างลึกลงไป 40 เมตรโดยประมาณ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 ไร่พร้อมสวนผลไม้ติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้าถึงแล้วค่ะ น้ำประปา ราคาขายอยู่ที่ 3 ล้านบาท พร้อมค่าโอนค่าภาษีนะคะ ไม่ต้องปลูกอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ นี่นะคะ ปรับที่อีกนิดหน่อยค่ะ ปลูกบ้านได้เลยค่ะ ราคาขาย 3 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงสวยๆกันต่อเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขาย ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝาก EP นี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินโซนเมืองนครนายกค่ะ